สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่า ขอต้อนรับนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาเช่นเคยนะคะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ คุณครูดาได้ให้งานไว้ใช่ไหมคะ อ่า ได้ให้งานไว้ไหมเอ่ย หรือไม่ได้ให้
ใช่ครับ
ให้อ่ะ ให้การบ้านไว้ใช่ไหมคะ หน้าอะไรลูก หน้าอะไรครับ
ห้าสิบเก้าครับว่า
หน้าสิบเก้าด้านล่างใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะ แต่งเรื่องสั้นหรือบทสนทนานะคะ ต่างๆ โดยมีคำอุทานอย่างน้อยห้าคำนะคะ พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องนะคะ อ่ะ นักเรียนทำการบ้านเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าสำหรับนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งกลับให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยถ่ายรูปนะคะ ส่งให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนค่ะ วันนี้ค่ะเราจะไปกันต่อนะคะ ในหน้า อ่า หน้ายี่สิบก็เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่า เสร็จกันหมดแล้วนะคะ เราจะมาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของประโยคค่ะนักเรียน อ่า นักเรียนดูซิประโยค ก่อนที่ครูดานะคะจะอธิบายความหมายนะคะของประโยค ให้นักเรียนนะคะลองทำในหน้า ยี่สิบสอง กันก่อนเลยค่ะ เลือกคำนะคะมาเติมนะคะ ให้ตรงกับภาพแล้วสังเกตส่วนประกอบของประโยคแต่ละชนิดค่ะอ่ะ คุณครูดาให้เวลานักเรียนในการทำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะอ่ะ หน้า ยี่สิบ ค่ะ นักเรียนดูภาพสิคะ มีประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วน อ่ะ นักเรียนลองทำดูค่ะ เลือกคำมาเติมนะคะ ให้ตรงกับภาพค่ะ หน้า ยี่สิบสอง นะคะ เลือกคำให้เติมนะคะ เลือกคำไปเติมให้ตรงกับภาพ ง่ายมากๆเลยค่ะ ประโยคสองส่วน ด้านล่างนะคะ จะเป็นประโยคสามส่วนนะคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ นักเรียน รอเพื่อนสักครู่นะคะ อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
เรามาดูกันค่ะ ภาพแรกกันค่ะนักเรียน ภาพแรกนะคะ นักเรียนจะเห็นประโยคนะคะสองส่วนค่ะ ประธานภาพนี้คือใครคืออะไรคะ
น้องครับน้อง
อ่าถูกต้องค่ะน้อง และกิริยาของน้องคืออะไรคะ
หัวเราะครับ
อ่าหัวเราะถูกต้องค่ะ เรามากันที่ภาพถัดไปค่ะ ภาพนี้ประธานคืออะไรคะ
นักเรียนครับ
อ่านักเรียนและกริยาก็คือ
คัดลายมือ
ลายมือ
ครับ
อ่าคัดลายมือค่ะ
ลายมือค่ะ
ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคสามส่วน ประธานภาพนี้คืออะไรคะ
คุณหัวเราะครับ
อ่าคุณพ่อนะคะ และกริยาอาการที่ทำก็คืออะไรคะ
ครับ
ลูกค่ะ
ปลูกถูกต้องค่ะ แล้วปลูกอะไรเขาปลูกอะไรคะ
ต้นไม้ครับ
ต้นไม้ครับ
อ่าต้นไม้ถูกต้องนะคะ และมาภาพสุดท้ายค่ะ นักเรียนประธานคืออะไรคะ
คุณแม่ครับ
คุณแม่กริยาคือ
ครับ
ซักอ่ะกรรมคืออะไรคะ
ครับ
อ่าถูกต้องเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำปากกาแดงนะคะ ติ๊กถูกนะคะ ในทุกข้อที่นักเรียนทำที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูกันค่ะ PowerPoint คุณครูดานะคะ เรามาดูกันนะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอของครูดาไหมคะ
ไม่เห็นครับ เห็นค่ะ
เรามาดูกันนะคะนักเรียนในเรื่องของหน่วยนี้นะคะก็คืออ่าหน่วยที่สี่นะคะภาษาไทยน่าเรียนฝึกเขียนประโยคกันค่ะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะนักเรียนแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะก็คือการจำแนกส่วนประกอบของประโยคค่ะอ่ามีประโยคสองส่วนประโยคสามส่วนเห็นไหมคะประโยคสองส่วนจะมีอะไรบ้างนี่เขาก็บอกอธิบายมาใช่ไหมเดี๋ยวครูดาจะมาอธิบายความหมายให้นักเรียนได้ทราบกันค่ะอ่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดให้แล้วสังเกตคำที่มีตัวอักษรที่มีสีเดียวกันนะคะว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรธรรมชาติแสนงามนะคะอ่าดูค่ะเดี๋ยวครูดาจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะธรรมชาติแสนธรรมชาติยามเช้าสวยงามและสดชื่นดอกกุหลาบในสวนบานสะพรั่งหมู่แมลงบินตอมเกสรดอกไม้เด็กๆช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ทุกวันจนงอกงามนะคะอ่านักเรียนดูอ่าแป๊บนึงนะคะตะกี้กดรับเพื่อนค่ะอ่าครูดาอ่านให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะธรรมชาติยามเช้าสวยงามและสดชื่นดอกมะดอกกุหลาบในสวนบานสะพรั่งหมู่แมลงบินตอมเกสรดอกไม้ เด็กๆช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ทุกวันจนงอกงามนะคะ เรามาดูกันค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตนะคะคำที่เป็นสีฟ้าค่ะ จะเป็นประธาน เป็นประธานของประโยคหมดเลย เห็นไหมคะลูก กริยาคืออะไรคะ อาการท่าทางการแสดง กริยาต่างๆนะคะ ต่อไปกรรมค่ะ คือผู้ถูกกระทำ เห็นไหมคะนักเรียน อ่า มีเกสรดอกไม้ มีต้นไม้ค่ะ ส่วนขยายของประธานนะคะ ขยายความหมายของประธานให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ยามเช้าในสวน ส่วนขยายของกรรมนะคะ อ่ะ งอกงาม ส่วนขยายกริยานะคะ นักเรียนก็คือคำว่าสะพรั่งทุกวันนะคะ คำเหล่านี้ค่ะนักเรียนทั้งหมดที่ครูดาได้พูดไปนะคะ นักเรียนเขาเรียกว่าเป็นส่วนประกอบของประโยคค่ะ อ่ะ นักเรียนมาดูกันนะคะ ประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันค่ะ ประโยคคืออะไรนักเรียน คือคำหรือกลุ่มคำนะคะ ที่นำมาเรียบเรียงแล้วสามารถสื่อความหมายได้สมบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร อ่ะนักเรียนหยิบดินสอหยิบปากกาแดงแล้วก็ไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ ขีดเส้นใต้ค่ะ ความหมายของประโยคในหน้า ยี่สิบสาม ได้เลยค่ะ ประโยคนะคะคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงแล้วสามารถสื่อสารได้ความสมบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะนักเรียนสังเกตประโยคที่ครูดายกตัวอย่างมาให้ค่ะ คือฉันตื่นนอนแต่เช้าเห็นไหมอ่ะฉันตื่นนอนแต่เช้านะคะ เอาคำว่าฉันคำว่าตื่นคำว่านอนแต่และเช้านะคะ ที่เป็นกลุ่มคำนะคะ และเป็นคำมาเรียบเรียงกันนะคะ ให้เป็นประโยคค่ะ ต่อมานักเรียนนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ผีเสื้อดอก ผีเสื้อตอมดอกไม้เห็นไหมคะนักเรียนอ่าเป็นกริยาเป็นการกระทำบอกให้รู้ว่าใคร กำลังทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะพระสั่งไล่ไก่ป่านะคะอ่ะเห็นไหมบอกอาการอากัปกิริยานะคะของพระสั่งค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียนเรามาดูส่วนประกอบของประโยคกันค่ะนักเรียนนักเรียนอ่ะกาดอกจันไว้เลยสีเหลืองๆของนักเรียนเห็นไหมคะส่วนประกอบของประโยคนะคะประโยคนะคะจะประกอบด้วยส่วนสำคัญอยู่สองส่วนค่ะลูกคือภาคประธานและภาคแสดงให้นักเรียนนะคะกาดอกจันไว้ที่ภาคประธานสีเขียวแล้วก็ภาคแสดงสีแดงเห็นไหมคะภาคประธานคืออะไรลูกคือส่วนที่เป็นผู้กระทำหรือแสดงอาการซึ่งเป็นคำนามหรือสรรพนามนะคะ อ่ะนักเรียนขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะใครมีปากกาไฮไลท์สามารถไฮไลท์ไว้ได้นะคะอ่า ภาคประธานนะคะก็คือส่วนที่เป็นผู้กระทำหรือผู้แสดงในคำนามหรือสรรพนาม นามคืออะไร นามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ สรรพนามคืออะไร สรรพนามนะคะก็คือคำอะไรคะ คำที่ใช้แทนคำนามไม่ต้องกล่าวนามซ้ำๆนะคะลูก ต่อมาค่ะลูกมาดูที่ภาคแสดงค่ะ ภาคแสดงคืออะไร คือส่วนที่แสดงอาการหรือความเป็นไปได้นะคะของประธาน ซึ่งจะแบ่งเป็นกริยากรรม ส่วนขยายกริยาและส่วนขยายกรรมนะคะ นักเรียน นักเรียนขีดเส้นใต้ไว้ได้เลยค่ะ ขีดเส้นใต้ไว้ยัง อ่า นักเรียนดูนะคะ บางประโยคนะคะ นักเรียนอาจมีเพียงส่วนขยายกริยา หรือบางประโยคค่ะ ก็อาจจะมีส่วนขยายกรรม บางประโยคนะคะ อาจจะมีทั้งสองส่วนเลยค่ะลูก ก็คือขยายทั้งกรรมและกริยา หรือบางประโยคนะคะ ก็อาจจะไม่มีขยายเลยก็ได้นะคะ อ่า เรามาดูต่อค่ะลูก ชนิดของประโยค ประโยคนะคะ มีสองชนิดนะลูก ก็คือประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้ ถ้าสองส่วนนะคะ นักเรียนก็จะประกอบไปด้วยประธานและกริยา อ่า นักเรียนเห็นไหม นักเรียนคะ นักเรียนเขียนบวกไว้ได้เลยค่ะ นักเรียนเขียนไว้ตรงไหนก็ได้ลูก หาที่ว่างๆเขียนไว้ ถ้าสองส่วน อ่า อ๋อ นักเรียนขีดเส้นใต้ได้เลยค่ะ เห็นไหม ประโยคสองส่วนนะคะ ประกอบด้วยประธานกับกริยา อ่ะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ประโยคสองส่วน ยกตัวอย่างเช่น เต่าคลาน เต่าเป็นประธานนะคะ คลานเป็นกริยา บอกอาการ หรือจะเป็นรถยนต์แล่นนะคะ รถยนต์เป็นประธาน บอกว่าใคร กริยาคืออะไรคะ แล่นนะคะ คือท่าทางที่แสดงให้รู้ค่ะ ต่อไปฝนตกค่ะ ฝนตกเห็นไหมคะ ฝนเป็นประธาน ตกเป็นกริยา แสดงอาการให้รู้ค่ะ ส่วนประโยคสามส่วนนะคะ นักเรียน ประโยคสามส่วน นักเรียนเปิดไปในหน้ายี่สิบสี่ค่ะ เปิดไปในหน้ายี่สิบสี่ค่ะ อ่า มิมีเปิดหน้ายี่สิบสี่ยัง อ่ะ
เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วครับ
ในหน้ายี่สิบสี่นะคะลูก
เปิดแล้วค่ะ
ค่ะ ในหน้ายี่สิบสี่นักเรียนจะเห็นประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคสามส่วนจะประกอบไปด้วยประธานกริยาแล้วก็กรรมค่ะ ประธานคือบอกว่าใครทำอะไรใช่ไหม เป็นคำนามหรือสรรพนามก็ได้ กริยาคืออาการท่าทางการแสดง ส่วนกรรมค่ะคือผู้ถูกกระทำนะคะ คือจะต้องมีกรรมมารองรับนะคะ เพื่อให้ประโยคนี้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง เราปลูกต้นไม้ ถ้าเราลบคำว่าต้นไม้ออกนะคะลูก อ่ะมันก็จะไม่ชัดเจนใช่ไหมคะไม่เป็นประโยคค่ะลูกจะมีแค่ประธานกับกริยาแล้วก็ไม่สามารถเป็นประโยคได้เพราะไม่มีความชัดเจนนะคะเราเลยจะต้องมีกรรมมารองรับก็คือต้นไม้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะชาวประมงจับปลาเห็นไหมคะชาวประมงเป็นประธานจับเป็นกริยาปลาเป็นกรรมนะคะ ต่อมาค่ะลูกอ่ะ แม่นกคาบเหยื่อแม่นกนะคะก็คือประธานคาบนะคะคือกริยาเหยื่อนะคะลูกคือกรรมค่ะ อ่ะนักเรียนดูค่ะประโยคนะคะนอกจากประกอบไปด้วยประธานกริยาและกรรมแล้วนะคะยังมีส่วนขยายนะคะของประโยคไปดูกันค่ะว่าส่วนขยายของประโยคคืออะไรส่วนขยายของประโยคก็คืออะไรคะลูก อ่าขีดเส้นใต้ไว้หน่อยค่ะนักเรียนเห็นไหมเอ่ย มีไหมในหนังสือหนูมีไหมคะลูก ครูดาดูก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า ไม่มีใช่ไหมคะให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบสมุดขึ้นมา อ่ะหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ค่ะ อ่ะหยิบสมุดขึ้นมาค่ะมิมี่ยังไม่หยิบสมุดเลยอ่ะ อ่ะหยิบสมุดขึ้นมาเก่งมากๆเลยค่ะหยิบสมุดขึ้นมาแล้วเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่ก่อนค่ะ เดี๋ยวครูดาจะให้โน้ตไว้นะคะ อ่า หยิบวันที่ยังคะเออหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ยังคะเขียนวันที่ก่อนลูกพอเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะ เขียนเลยค่ะ อ่าเขียนกลางหน้ากระดาษเลยค่ะเขียนความหมายก่อนลูกส่วนประกอบเออส่วนขยายของประโยคคืออะไรอ่านักเรียนเขียนเลยค่ะที่อยู่ในกรอบนะคะจะได้รู้ความหมายกันค่ะ อ่าเขียนได้เลยนะลูก เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะเขียนก่อนเลยว่าส่วนขยายของประโยคในหนังสือเรานะคะไม่มีบอกใช่ไหมลูกเขาจะมีบอกแค่ว่าประโยคคืออะไรเท่านั้นนะคะให้นักเรียนเขียนความหมายส่วนขยายของประโยคไปค่ะ
เขียนในกรอบสีชมพูเหรอครับ
อะไรนะคะ เขียนเฉพาะที่อยู่ในกรอบอะค่ะ
สีชมพูเหรอครับ
เขียนเฉพาะที่อยู่ในกรอบสีเหลืองอะเห็นไหมคะ สีเหลืองสีขาวลูก เนี่ยค่ะ นักเรียนเห็นไหมลูก
เห็นครับ
เก่งมากครับ อ่า นักเรียนเขียนก่อนค่ะ สองบรรทัดสั้นๆนะคะ ส่วนขยายของประโยคนะคะ คือคำหรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่ขยายลูกขยายประธาน ขยายกริยา ขยายกรรมนะคะ ให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ประโยคบอกแล้วว่าประโยคคืออะไร ย้อนกลับมานิดนึง ประโยคนะคะ คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงนะคะ แล้วสามารถสื่อสารได้ความนะคะ สมบูรณ์อ่ะแต่ส่วนขยายนะคะ จะขยายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะอ่า เสร็จหรือยังเอ่ย สองบรรทัดสั้นๆค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ่าค่ะ เขียนได้ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ่าค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ เพื่อนบางคนยังไม่เสร็จ
กลางหน้ากระดาษว่าอะไรนะครับ
อะไรนะครับ
ให้เขียนกลางหน้ากระดาษว่าอะไรนะครับ
นี่ไงครับ ส่วนขยายของประโยคครับ เขียนได้เลยลูกแค่สองบรรทัดสั้นๆครับ
ขอบคุณครับ เลยไหมครับ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ อ่า เราน่าจะเสร็จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวฟังครูดาอธิบายไปก่อนนะคะ ส่วนขยายของประโยคนะคะ คือคำหรือกลุ่มคำนะคะ นักเรียนที่ทำหน้าที่ขยายประธานกริยานะคะ และกรรมให้ได้ใจความค่ะที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นักเรียนดูตัวอย่างค่ะลูก ตัวอย่างนะคะ ส่วนขยายของประโยค อ่ะ สุนัขเห่า ถ้าสุนัขเห่าเป็นประโยคสองส่วนใช่ไหมคะ มีประธานกับกริยา แต่มีคำว่าข้างบ้านมาค่ะ เป็นส่วนขยายของประธานนะคะ ก็คือสุนัขข้างบ้านเห่าค่ะ อ่าเรามาดูต่อนะคะลูกเขารับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยอ่ะเขานะคะเป็นอะไรคะเป็นประธานนะคะรับประทานอาหารอ่ะเป็นกริยานะคะแสดงการกระทำในที่นี้ค่ะมีส่วนขยายของกริยาด้วยว่าอย่างอร็ดอร่อยนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนขยายของกริยาเรามาดูนะคะอันต่อไปค่ะน้องมีกระป๋องออมสินใบใหญ่ค่ะคำว่าใบใหญ่ในที่นี้นะคะนักเรียนขยายส่วนกรรมค่ะก็คือขยายคำว่าอะไรคะกระป๋องออมสินนะคะขยายให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะอ่านักเรียนดูนะคะการจำแนกส่วนประกอบนะคะของประโยคนะคะจะทำให้เรานะคะวิเคราะห์ชนิดและก็หน้าที่ของคำในประโยคเพื่อใช้นะคะในการสื่อสารได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะอ่านักเรียนเห็นไหมเนี่ยดูค่ะนักเรียนดูเห็นไหมคะลูกว่าพอขยายนะคะอุ้ยถ้าเราใช้ตารางมานะคะช่วยในการขยายนะคะเราจะเห็นภาพได้ชัดเจนเลยค่ะมัคคโทปลูกผักกาดในสวนเห็นไหมคะประธานคือมัคคโทปลูกเป็นกริยาปลูกอะไรปลูกผักกาดอ่าส่วนขยายที่ไหนในสวนนะคะเห็นไหมคะนักเรียนก็จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะถ้าเราใช้ตารางนะคะมาช่วยนะคะในการแยกส่วนประกอบของประโยคค่ะต่อมาค่ะนักเรียนคำกริยานะคะที่ใช้ในบางประโยคนะคะเป็นคำกริยาต้องเติมเต็มคือมันเป็นคำกริยาที่ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเองค่ะลูกต้องมีคำนามหรือกลุ่มคำตามหลังนะคะจึงจะได้ใจความสมบูรณ์ซึ่งส่วนที่มาเติมเต็มนี้นะคะไม่ถือว่าเป็นกรรมค่ะเพราะว่าไม่ได้ถูกกระทำคำกริยาที่ต้องเติมเต็มก็มีอะไรคะบอกไว้แล้วว่าเป็นเหมือนเท่าคล้ายคือเท่านั้นแหละค่ะอ่ะคุณครูดานะคะขอค้างนะคะเรื่องของประโยคไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะนักเรียนให้นักเรียนนะคะไปหยิบนะคะกระเออไม่ใช่หยิบกระดาษค่ะให้นักเรียนเปิดสมุดค่ะคุณครูดานะคะจะให้นักเรียนวันนี้นะคะทำแผนผังสาระการเรียนรู้เรื่องการจำแนกส่วนของประโยคค่ะอ่านักเรียนเห็นไหมคะให้นักเรียนนะคะทำเป็น mind mapping นะคะพร้อมระบายสีตกแต่งให้เรียบร้อยได้เลยค่ะนักเรียนเห็นไหมคะ
ในใบงานใช่ไหมครับ
อ่าครูดาว่าให้สักครู่นะคะนักเรียนแป๊บหนึ่งนะลูกแป๊บนะคะเดี๋ยวครูดา
ผมทำครูทำมือ
อะไรนะครับให้นักเรียนทำลงในสมุดค่ะแต่นักเรียนสามารถทำในสมุดแบบแนวนอนก็ได้นะคะลูกหรือว่าแนวตั้งก็ได้ค่ะถ้าแนวนอนนักเรียนก็ใช้หน้าหนึ่งเต็มๆได้เลยค่ะ อ่าสามารถนะคะทำเป็น mind mapping ได้ค่ะนักเรียนบางคนนะคะสามารถแคปหน้าจอไว้ได้ค่ะไว้ทำได้นะคะ อ่า
ระบายสีไหม
ระบายสีตกแต่งให้เรียบร้อยเลยค่ะอ่าให้นักเรียนนะคะระหว่างนี้หยิบสมุดขึ้นมาก่อนเออสมุดจดการบ้านขึ้นมาก่อนค่ะ ให้นักเรียนหยิบจดการบ้านขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อที่นักเรียนนะคะจะได้เขียนจดการบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูดาจะให้เวลานักเรียนในการเขียนนะคะ นักเรียนหยิบจดการบ้านขึ้นมายังคะ อ่า
เอาขึ้นมาแล้วค่ะ
อ่าวันนี้วันที่อะไรเอ่ยวันนี้วันที่แปดใช่ไหมลูก แปดนะคะมิยอ พรุ่งนี้เราเจอกันไหมครับ ไม่เจอเราเจออีกทีวันที่สิบ อ่า เราเจอกันอีกทีนะคะในวันที่สิบนะลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณดาย่อตัวอักษรให้ก่อน อืม อ่าให้นักเรียนนะคะทำแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะเรื่องประโยคนะคะลงในสมุดค่ะ อ่ะขีดเส้นใต้นะคะให้เรียบร้อย เจอกันบ้านเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วครับ
หยิบจดกันบ้านขึ้นมาได้เลยนะคะ นักเรียนคนไหนนะคะถ้าเสร็จแล้วนะคะรบกวนกดหนึ่งลงมาให้หน่อยนะคะเดี๋ยวครูดาจะได้ขึ้นนะคะแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะเรื่องประโยคและส่วนประกอบนะคะของประโยคให้นักเรียนค่ะ นักเรียนสามารถทำได้นะคะทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยค่ะถ้าเป็นแนวนอนก็ใช้หนึ่งหน้ากระดาษเต็มๆเลยได้นะคะแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จหรือยังคะ โอเค เสร็จกันเยอะแล้วนะคะ ปุรณัทค่ะไม่กดเล่นค่ะ นักเรียนสามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ การจำแนกส่วนประกอบของประโยคค่ะ ประโยคสองส่วน ประโยคสามส่วนนะคะ
ครูดาคะ ต้องเขียนวันที่ใหม่อีกรอบหนึ่งไหมคะ หรือว่าเขียนต่อกันไปเลย
เขียนต่อกันได้เลยค่ะลูก ไม่ต้องเขียนวันที่ใหม่แล้วค่ะ น้องสามารถขึ้นหน้าใหม่ก็ได้นะคะ และให้จะได้วาดรูปได้เต็มเต็ม
ผมเขียนไปแล้วอะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คนที่เขียนไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลานะคะของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ การบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะทำแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ Mind Mapping นะคะ เรื่องประโยคและส่วนกับส่วนประกอบของประโยคนะคะทำลงในสมุดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูดาขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันพฤหัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ